สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องเล่าวของบอสโจเด้อพี่น้อง บอสโจคือพ่อผู้ให้บอสโจคือหัวหน้าวงบอสโจคือผู้ก่อตั้งโอ้ยจักสิว่าจังไดกับความยากของเราเนาะพี่น้องเนาะบอสโจนี่บอกเลยว่า คันเป็นคนเฮาธรรมดานี่เฮ็ดงานหลากหลายปานนี้นั่นโอ้ยเวลาพักผ่อนเราตรงใดไปพักเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดผู้ชายคนนี้เนาะพี่น้องเนาะบอกเลยว่าเรานี่ สุดๆอีหลีกับทุกเรื่องไอ้เพ่นเบิงแล้วนะคะพี่น้องกับมีมานำเสนอให้ฟังนับตั้งแต่เริ่มต้นก็คือการแสดงเมื่อคืนนี้นะคะพี่น้องพอจะไปฮอดการฮอดงานตอนนั้นล่ะก็ได้พาลูกไปไหว้นะคะพี่น้องหลังจาก check sound ช่วง check sound นี่ก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องโอ้ย หลังจากปล่อยเพลงอันอิหยังก็เพลงอ่า ฮักน้องได้สองเมาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอามา check sound อยู่เมื่อคืนนี้บอกเลยว่า สุดๆอีหลีนะคะหน้าเวที มีคนหุ่มหอมเต็มนะทั้งพ่อทั้งลูกนะคะพี่น้องถือว่าเล่านี่ ดังดังเพลงแดงจิตรกรที่นำมาฮ้องในรอบนี้บอกเลยว่าดังอีหลีนะคะ หลายผู้หลายคนนะคะไปเห็นอยู่นำตลาดตะลี่เนาะบ่ว่าจะเป็นข่าว อ่ากระแสนะคะช่องดังเพิ่นก็เอามาลงอยู่เด้พี่น้อง ว่าเขาเปิดกล้องตลาดเลยก็คือเพลงของบอสโจนี่ล่ะเพิ่นฮ้อง ฮักน้องได้สองเมากำลังมาแรงเลยทีเดียวเชียวนะคะพี่น้องเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ check sound นะคะพี่น้องบอสโจเราเป็นคนปลื้ม นี่ล่ะน่าปลื้มนะเราเฮ็ดหยังบอกเลยว่าออกมาดีเบิดนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ไปพาลูกไปไหว้นะคะขอพรบูชาพญานาคนะคะอยู่ณวัด นั่นวัดที่ไปทำการแสดงอยู่อำเภอขุขันธ์นั่นแหละเนาะพี่น้อง วันนี้ก็คือเพิ่นก็พาลูกนั่นหลังจากไหว้บูชาพญานาคแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ไปลอดใต้ท้องพญานาคนะคะทั้งสี่ตระกูลเลยถือว่าองค์ปู่องค์ย่าที่เพิ่นได้ อ่าปั้นเป็นรูปจำลองอยู่หันโอ้ยงามตาคักเนาะพี่น้องเนาะหากว่าท่านใดมีโอกาสไปทางนั้นก็ค่อยแวะอ่ากราบไหว้กันแล้วกันนะคะนี่ล่ะถือว่าเป็นการเผยแพร่ให้พร้อมเนาะพี่น้องเนาะบอกเลยว่าเป็นเรื่องเล่าวที่น่าชื่นชมนะคะบอสโจเองก็พาลูกไปไหว้นะคะไปกราบไปไหว้นั่นคือถือว่าเป็นหน้าที่ของพ่อหัวหน้าวงเนาะพี่น้องเบิ่งดูนี่คือความเป็นบอสโจนะคะหลังจากนั้นกลับมาบัดนี้พี่น้องเพิ่นเองก็มาตะเตรียมงานโน่นนี่นั่นนะคะหากท่านใดได้เห็นว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นมีโชว์หลายอย่างหนึ่งโชว์ของเจ้าของแม่นบ่พี่น้องสองอีหลาน้อยก็ขึ้นโชว์ชุดใหม่โน่นนี่นั่นเพิ่นก็ได้เว้ากับลูกสาว แล้วที่สำคัญมีโชว์ของเปิดตัวสาวน้อยลำเพลินโชว์นะแม่พี่น้องโอ้ยเพิ่นแต่งลูกจังสั่นจังซี่บอสโจบอกเลยว่าสุดยอดอีหลี นะคะ เพลงแต่ละวรรคแต่ละตอนเพิ่นรู้ว่าผู้ใดควรฮ้องวรรคใดยังไงเพิ่นแต่งลูก บอกเลยว่าสุดยอด สุดยอดความเป็นบอสโจนะคะ นี่คือพ่อหัวหน้าวงนะคะ ก็อยากจะบอกสาวต่อไปจนถึงพุ่นละเพิ่นเองเป็นผู้ที่มีค่ายเพลงเป็นของเจ้าของนะคะ พี่น้อง เพิ่นก็ได้ปล่อยเพลงเจ้าของไปแล้ว และที่สำคัญ เพิ่นคอย support กับ นักร้อง นักแสดงศิลปิน สู่ผู้สู่คนในวงนะคะ พี่น้อง ต่อไปนี้บ่ต้องคิดอยากจะออกไปเป็นศิลปินเดี่ยวใดๆเด้อพี่น้องเด้อพ่อพ่อแม่แม่ศิลปินสู่ผู้สู่คนนะคะ บอกลูกบอกเต้านะคะ และที่สำคัญตอนนี้เพิ่นกำลัง เปิดรับศิลปินใหม่พี่น้อง เข้ามาออดิชั่นได้เลยนะคะ พี่น้องบอกได้ว่าหากว่าเป็นโอกาสของสุคนสุท่านแล้วละบาทนี้นะคะ เพิ่นจะเอาไปลงวงสองพี่น้องก็บ่แน่เพิ่นอาจจะเอามาเติมเต็มใส่วงใหญ่ที่ขาดหายไปนะคะ พี่น้องพากันเข้ามาออดิชั่นบอกลูกบอกเต้าเข้ามาเลย ถือว่าเป็นโอกาสการเปิดวงใหม่เนี่ยบ่แม่นเรื่องได้เปิดกันบ่อยๆบ่มีกันบ่อยๆเด้อพี่น้อง และที่สำคัญวงใหม่วงนี้มาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นสาวน้อยสองนี่แหม่พี่น้อง โอกาสที่สิโด่งสิดังมามาถึงแล้วให้ฟ้าวพากันเข้ามาออดิชั่นนะคะ พี่น้องเข้าไปแม่นว่าท่านได้เป็นโตเด่นก็ขอให้เพิ่นรับเนาะพี่น้อง นี่คือ อยากจะเห็นพ่อพ่อแม่แม่มีความสุข อยากจะเห็นครอบครัว ของศิลปินสุผู้สุคนมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ นั่นคือว่าแต่ได้เข้ามาอยู่กับบอสโจนะคะ พี่น้องหลายผู้หลายคนก็อยากเข้ามานะคะ พี่น้องฟ้าวเข้ามานะคะ พี่น้องให้เพิ่นได้คัดกรองให้เพิ่นได้คัดเลือกก่อนหมู่ก่อนพวกโลดเนาะพี่น้อง ตรงนี้มีดีฟ้าวเข้ามานะคะ พี่น้องมาติดต่อสอบถามได้เลยกับบอสโจนะคะบอสโจเพิ่นเป็นผู้ที่มีตาแหลมคมนะคะ ถือว่ามีสมองเพชรนะคะ พี่น้องเพิ่นสามารถที่จะจัดการบริหารได้นะคะ ทุกสิ่งแนวบอสโจเพิ่นเป็นผู้ตัดสินเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเลยพบปะกับเพิ่นนะคะ ถือว่าเป็นกำลังแรงเชียร์ ของ บอสโจอีกทางหนึ่งก็แล้วกันสำหรับช่องของแอดเพนนะคะก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่มารับชมรับฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากแชร์ออกไปพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน อี บี จี เด้อพี่น้องเด้อและที่สำคัญก็คือคอมเมนต์เข้ามารัวๆแสดงความคิดเห็นนะคะ ในแต่ละคลิปของแอดเพนน้ำแน่นะคะ พี่น้องถือว่าเป็นการสนับสนุนทางช่องกันแล้วกันนะคะ ส่วนท้ายคลิปนะคะ พี่น้องบอสโจกับน้องอุ๋งอิงนะคะ เพิ่นเป็นนักร้องศิลปินดังระดับโลกแล้ว เพิ่นก็ยังมาฝากช่องให้กับแอดเพนอยู่ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ในความกรุณาทั้งสองท่านเลยนะคะ พี่น้องเชิญติดตามรับชมคลิปสั้น หลัง คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณสุคนสุท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงๆปังๆสุผู้สุคนนะคะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ